ตอนไผ่ค่ะ
แล้วมึงกำลังตัดทำอะไรอยู่
ตัดกิ่ง อันนี้วิธีการถ้าไผ่สูง
เหรอ อืม
ให้ตัดอย่างเงี้ยแล้วก็เอียงลง
อ๋อเอียงลง
อย่าให้ขาดเพราะมันจะตาย แล้วก็เอาเลื่อยปาดตรงนี้
อ้าวเหรอเลือดปาดไงสาธิตนิดนึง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 อ่ะ
ปาดแล้วปาดแล้วนี่ไง ปาดไปแล้วแต่อันนี้แค่สาธิตนะ
สาธิตนิดนึง
ปาดเข้าไปนี่เกือบขาดแต่ห้ามขาดนะ
อ๋อห้ามขาดใช่ไหมถ้าขาดแล้วเป็นไง
ขาดแล้วก็ตายสิ
อ่าโอเคอ่ะ
เสร็จแล้วก็ใส่ถุง ไหนล่ะ
ถุงแม่ถุงใหญ่เลยนะมึง
วาย
เออ
เห็ดเป็นสับอะไร
เหมือนจะไปห่อข้าวตามงานอ่ะ
เอ้ยโทษนะ
อ่ะโอเค
โอเคเสร็จแล้วก็
อืม บีบน้ำออกอ้าวเอาน้ำออกด้วยเหรอเยี่ยวแตกเลยอะ
โอ้คนละอันนะพี่
<laughs> อ่านมานาน
ใช่ จริงๆก็คงไม่ใช่แล้วนะมาถึง
<laughs> อ่ะครอบ
ให้มันหุ้มอันข้างหลัง
เหรอ
แล้วก็เชือกมัด
อือฮึไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า
อย่าเหยียบเชือกสิ
อ่ะกูเหยียบละกูนึกว่ากูเหยียบตีนึง ไม่ใช่เหยียบเชือกเหรอ
เหยียบตีนก็แล้วไปแล้วเหยียบเชือกมันมัดไม่ได้
อ๋อโอเค อืม นี่ถุงใหญ่ไปนะคะปกติต้องใช้ถุงเล็กกว่านี้
อันนี้ต้องเหยียบ
สัก 4x7หรือว่าน่าจะ 4x7นี้น่าจะโอเคอยู่ ไม่ต้องดูหน้ามึง
เห มือนตอนเป็นเลยเนาะ
อืม
ครั้งแรกเลย
นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ตอนไผ่นะคะ
โอ้โหเขารู้จนได้
ทำเหมือน
เอาสารเหมือนจะตอนเป็นละ
ใช่อันนี้ดูครั้งแรกใน
ดู YouTube มาไงเมื่อเช้าเนี่ยเป็นเลย
เออเออ
ช่วยไหมล่ะ
เออ เชื่อเอง
เชื่อเลย
มันจะตายหรือมันจะรอดกันเนี่ยแหละ ดูวิธีการดึง นะคะ
คือ
นั่น โอ้
แน่นเลยต้องเอาให้แน่นนะคะ
เอาให้แน่นไม่ให้อากาศมันเข้าถูกต้องไหม
คือไม่ให้มันหลวมเวลารากมันงอกมันจะได้ไม่รูด
อ๋ออ้าวแล้วรอยแตกอ่ะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ก็ถือว่าส่วนมากก็อยู่ที่ราก
อ๋อให้มันเก็บความชื้นไว้
นี่ทำ100%แล้วแต่ว่า งอกไม่งอกนี่อีกเรื่องหนึ่ง
โอเคปกติ
รอลุ้นกันนะคะ
โอเค นี่นะคะการตอนไผ่ มาสวนบ้านพี่เขานะ
พี่กำลังแต่งกิ่งอยู่
เขากำลังแต่งกิ่งนะคะ โอเคไผ่ชะสร้างหมอน
สวยไหม เห็นไหมมีหางด้วยเห็นไหม
หางปลาทองบ้านมึงเนี่ย
ใช่สวยไหม วิธีการต่อให้สวยๆแต่รากออกไม่ออกไม่รู้สวยไว้ก่อนนะ
เหรอ จับ
อันนี้ก็สวยเหมือนกันเนี่ย
ไหน
นี่เห็นไหม
ไหน
สวยไหม
ไหนอะไรอะไร
นี่ไง ตอนเหมือนกันนี่เห็นไหม
อ๋อตอน
สวยไหม ดูนะคะ
อ่า
นี่ค่ะ
อ่ะมึงเดินไปไหน
อันนี้คือต้นแรกนะคะแล้วก็ถ่าย สวยไหม
มึงตอนกี่ต้น
สวยไหมเยอะนี่ต้นเดียว สวยสวย สวยมาก
มึงนับได้มีกี่ถุงต้นเนี้ย
<laughs> สวยไหม
บอมมึงนับได้มีกี่ถุงต้นเนี้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19เลขสวยเห็นไหมสวยกัน
หนึ่งต้น เลขสวยนะคะ แล้วจะลองดูว่าต้นไหนจะมีรากหรือไม่มีราก
สวยไหม
นะคะ แต่ไม่เคยถามเจ้าของต้นไผ่เลยว่าเขาอยากตอนแบบนี้ไหม นะมึงเอาสะใจมึงนะ
ไม่
ถามพี่มิตรไหม
20 20 20
เอา20 ต้นเดียว
ใช่อีกต้นหนึ่งใช่
20ตอน
20กิ่ง
20กิ่งนะคะ
เราค่อยมาดูผลกัน
จำมะนาวที่ตอนกันได้ไหม
ทำได้
ที่ต้นเดียวนี่จนพี่เขาบอกว่ามัน
พี่เจ้าของเข้ามาปิดกล้อง
เอาไปกล้องเจ้าของเขามาปิดกล้อง
แล้วก็จะรู้
เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าตอนยังไง
ไม่ขโมยตอนนะ
โอเคไปเราเก็บของรีบไปเถอะเจ้าของมาแล้ว
อันนี้คือไผ่ที่ตอนไว้นะคะเป็นระยะเวลาประมาณ20กว่าวัน วันนี้วันที่21 สิงหาคม2563
ดำว่ะ มึงทำตัวให้ขาวๆหน่อย
ไม่ได้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
โอ้ยเซ็งเลย โอ้ยอ่ะดูไอ้ลำหนึ่ง
อันนี้คือลำที่ตั้งตรงนะคะก็รากก็เต็มอย่างที่เห็นไปดูอันที่นอนนะคะ
แต่นี้ทฤษฎีว่าถ้าทำแบบนี้อย่าไปทำนะรากมันไม่ออกช้า
อย่าทำ
อย่าทำ
เน้น
อย่าทำ
ใครทำไป
กู อันนี้ถึงตัดไม่ตัด กิ่งก็โอเคอยู่
โอเคมีราก
โอเคอ่ะ
ถือว่าโอเค
แต่ถ้าจะทำขายทำเยอะๆต้องทำแบบนี้
ตัดครึ่งนึงแล้วก็เอ็นลง
ไอ้ลงอันนี้20ใช่ไหมวันนั้น
20 ถุง
เนี่ยค่ะรากนะรากออก
แล้วก็เอามามันจะหัก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นรากไหม
จะหักคอ
เห็นรากกันไหมเห็นรากกันไหม โอเค
ยัง
ไหนตัวนี้รากเยอะออกรากทุกอันอ่ะ เกือบทุกอัน
ถือว่าดี
ถือว่าดีประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ตอ
ตอนไทยจ้ะ
นไผ่จ้า
ทดลองนี่จ้ะ
ทดลองมันมีอยู่แค่3เนี่ย ตอนต้นปลาย ประมาณ3อันเนาะอันนี้ไม่ออก ออกมาโอ้ยอันนี้ก็ออก
มีรากมีจ้า
นี่อันนี้ก็ออกค่ะ
อย่าดูถูกอันปลายนะคะ
อันปลายก็ออกขอโทษนี่
โอเค ไปเดี๋ยวเราไป
เนี่ยค่ะ แล้วก็เรามาดูนี่ที่เราตอน ต้นไว้ อันนี้ก็ไม่ค่อยออกดีเท่าไหร่ หางปลาของมึง
แตะตัวนี้ก็เอาไปใส่
เนี่ย20ต้นได้ประมาณ18ต้น อีก2ต้นมัน2กิ่งมันน่าจะออกช้าแปลว่าล้มไผ่แล้วตอนนี้ได้ผลดี เขาคุยกันเขาคุยกัน โอเคโอเคแค่นี้ละให้เขาคุยกัน
เอาไปลงใส่ถุงซะก่อนใส่ถุงเลย แล้วก็จังสิ จังสิเอาลง ทดลองกับน้องว่าท่านได้เคยตอนนี้มือใหม่ตอน
<laughs>
พี่นับวันนั้นมันได้ประมาณ15ต้น แต่วันนี้น่าจะเพิ่มเพราะทางปลายก็ไม่ได้นะ
ใช่ ปลายงอกด้วย
ปลายก็งอก
ก็ตีว่า 18ต้น
เอา ไม่ได้นะ
ทั้งหมด20ไงกิ่งนี้ แล้วมันได้18ฮะ โอเค ถ่ายรูปคนสวยเยอะ แล้วมันมีสองกิ่งสุดท้ายปลายเลยเราอยากทดลองว่าปลายมันจะออกไหม ปลายในนี้ยังไม่ออกแต่คิดว่าน่าจะออก
รอดูรอดู รอดูตอนต่อไป
เพราะในนี้รากเยอะมาก ตอนแรกนึกว่าไม่ออก พองัดออกมา ออกครับพี่น้อง
เขาเรียกสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
โบ
<laughs>
ย โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
ใช่
ใช่ โอเค วันนี้วันที่เท่าไหร่
21 สิงหาคม 63
โอเค
โอเค